สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อายุน้อยร้อยล้าน วาไรตี้ธุรกิจที่ยืนหยัดเคียงข้าง SME ไทยมานานกว่า 9 ปี กับ 1,000 เรื่องราว เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ และพร้อมจะพาทุกคนก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้อยู่กับแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิด ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับอายุน้อยร้อยล้าน พาทุกท่านออกเดินทางไปพบกับเหล่าสุดยอดนักคิด ธุรกิจต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ 16 สัปดาห์ 32 นักคิด ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ และส่งต่อความรู้ให้กับคนที่อยากทำธุรกิจนำไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ และเติบโตอย่างยั่งยืน และวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางกันไปที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อพบกับชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่นำมะพร้าวของดีขึ้นชื่อ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุดเจ๋ง ทั้งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกมะพร้าว สร้างรายได้ให้กับชุมชนกว่าปีละ 700,000 บาท และพบกับสตรีทฟู้ดเมืองไทยข้าวเหนียวหมูทอด ย่านรามอินทราซอย 21 ที่ให้บริการแบบ drive thru และยกระดับคุณภาพข้าวเหนียวหมูทอด ให้เทียบเท่ากับฟาสต์ฟู้ดของต่างประเทศ สร้างรายได้เดือนละ 500,000 บาท
อายุน้อยร้อยล้านครับแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิดธุรกิจต้นแบบครับอายุน้อยร้อยล้านครับได้รับความกรุณานะฮะจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมฮะทำให้เราเดินทางไปทั่วประเทศนับจากนี้นะฮะเราจะไปพบกับกิจการที่ประสบความสำเร็จนะฮะวิสาหกิจชุมชน หรือเกษตรที่แปรรูปแล้วก็ส่งเสริมขึ้นมาให้ก้าวขึ้นมาเป็นธุรกิจที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะไปพบความสำเร็จของเขากันว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรเขามี business model กันอย่างไรครับวันนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับอำเภอบางคนทีครับและมาที่เจ๋งๆแบบนี้นะฮะเราไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับน้องมิงยูมิโกะสุชิยะครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีแฟนๆอายุน้อยร้อยล้านด้วยนะคะ
ครับเจอไม่รู้จะเรียกว่าพี่ก้องหรือน้ากล้องเลยนะครับเนี่ย
<laughs> พี่ก้องก็ได้ ตื่นเต้นมากนะ คือดูรายการนี้มาตลอด แล้ววันนี้รู้สึกโอ้โห ได้มาเป็นแขกรับเชิญทั้งที วันนี้จะมาดูด้วยว่าในชุมชนเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรยังไงกันบ้าง
เห็นน้องมิงทำเพจท่องเที่ยวด้วยชื่อเพจอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อยูมิโกแบบนี้ต้องไปจัดค่ะ
งั้นวันนี้เรามาจัดพาไปเที่ยวในแบบวิสาหกิจชุมชน
ได้เลยค่ะ
วันนี้ที่แห่งนี้นะฮะนี่เต็มไปด้วยมะพร้าวอย่างน้ำมะพร้าวอย่างมะพร้าวที่เราเห็นเนี่ยเขาสามารถทำมาเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะฮะสร้างรายได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 700,000 บาทนะครับ
700,000 บาทเลยเหรอคะ
ครับสามารถเป็นชุมชนต้นแบบให้กับพวกเราได้เลย
โอ้ยอยากดูแล้วอ่ะพี่ก้อง
อยากดูเราต้องช้อปปิ้งด้วยนะส่งเสริมอุตสาหกรรมกันไปตามมาดูครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องมิ้งครับนี่พี่บุภาแล้วก็พี่เพชรนะครับสวัสดีครับพี่บุภาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่พี่บุภานะฮะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอก
อืม
ฮะที่เราอยู่หน้าที่แห่งนี้นี่เอง
ถ้าเราเข้ามาในโซนนี้นะคะอันนี้ตรงนี้เป็นอำเภอบางคนที
ครับ
จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็จะมี3อำเภอ อำเภอเมืองอำเภอบางคนทีอำเภออัมพวา
ครับ
ซึ่งอำเภอเมืองเนี่ยเขาจะเด่นจะดังในเรื่องของเขาติดชายทะเลไงอาหารทะเลอำเภออัมพวาเขาก็ลิ้นจี่แต่ถ้ามาอำเภอบางคนทีอ่ะถ้าเรามาเราจะเห็นเห็นไหมคะ
ครับผม ครับ
ต้นมะพร้าว
อ๋อมะพร้าวเต็มไปหมดเลย
มะพร้าวต้นใหญ่มะพร้าวใหญ่มะพร้าวแกงค่ะต้นมะพร้าวในนี้นะคะอายุร่วม100
ใช่ไหม
ปีนะ
นี่ของดีนะฮะถ้ามาที่นี่นะฮะต้องมาชิมมะพร้าวน้องมิ้งอยากชิมไหม
โอ้ขนาดนี้ละ อยากที่สุด
เดี๋ยววันนี้
นี่
ค่ะ
นะ
หูแต่ลูกใหญ่มากเลยอะ
อย่างนี้เลย ใช่
ปลอดสาร 100% นะคะ
ว้าว เลยค่ะขอลองก่อนเลยนะคะ
พี่เพชรนะมาสองคนให้สาวกินก่อนเลยนะ
อืม
พี่เพชรนะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างน้องมิ้ง
ลองอ่ะพี่หวานด้วยแล้วก็หอมค่ะ
ต่างจากน้ำมะพร้าวในซุปเปอร์ที่เรากินไหม
ต่างนะมิงว่าอันนี้มันธรรมชาติเลยแล้วแบบ feeling ได้ด้วยแล้วก็อร่อย
ครับ
ถ้ามาคนละหนึ่งลูก
ด้วย ช้อน มิงเพิ่งเคยเห็นช้อนแบบนี้มิงตื่นเต้นมาก
ระหว่างที่ชิมไปเนี่ยขอเรียนถามฮะวิสาหกิจชุมชนเนี่ยฮะก่อตั้งมานานขนาดไหนและก่อตั้งเพื่ออะไรครับ
วิสาหกิจชุมชนนะคะเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2555 เหตุที่เราตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพก่อนแล้วเรากลับมาช่วงปี 2555 เราเจอในเรื่องของปัญหามะพร้าวราคาถูกมะพร้าวเราเยอะแยะเลยมันน่าจะแปรรูปได้แต่เรากลับมาเราไม่มีความรู้เลยมีอยู่ช่วงนึงเราเจอหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเขาประกาศรับสมัครผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็เลยได้เข้าไปเรียนรู้อะค่ะเรื่องของผู้ประกอบการรุ่นใหม่เกี่ยวเครื่องสำอางและสุขภาพซึ่งช่วงนั้นน่ะน้ำมันมะพร้าวมันบูมมากเลยมีโอกาสได้ถามอาจารย์ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ไปที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
ครับที่เขามีคอร์สเรียน
มีคอร์สเรียนค่ะผู้ประกอบการรุ่นใหม่โอ้อาจารย์เก่งมากๆที่มาสอนเราอะค่ะสอนในเรื่องของทำสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้ความรู้ตัวนั้นมา
ครับ ครับ ครับ
การแปรรูปมะพร้าวนี่พี่บุภาทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะที่แปรรูป
8 ปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
รายได้ของชุมชนแห่งนี้ประมาณปีละเท่าไหร่ครับ
และ 700,000ค่ะ
700,000
โอ้โ
700,000 ค่ะใช่
บาทนะฮะ
ห
ค่ะคือเราจะทำยังไงก็ได้ที่ให้ชุมชนเราอะอยู่ได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เหมือนเคสของพี่พี่กลับมาคือมาดูแลแม่แม่อายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากลับมาเราอยากให้ชุมชนเราอะไรอยู่ไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่นลูกหลานทำงานที่อื่นเราอยากสร้างงานให้ชุมชน
อ๋อ
นอกจากพัฒนานะฮะสินค้าแล้วยังสามารถพัฒนาชุมชนเนี่ยให้เป็นชุมชนที่มีคนมาเที่ยวด้วย
เราจะทำยังไงที่ว่าให้ตำบลของเราเนี่ยคนรู้จักมากขึ้นเราก็เลยเชื่อมระหว่างเหมือนของที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมอะค่ะสมมุติว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเขามีเวลาจำกัดอย่างเงี้ยเราก็เอาทุกอย่างมารวมอยู่ที่นี่หมดเลยแต่ถ้า
แสดงว่าเราทำเป็นฐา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 นเลย
ใช่ค่ะทำเป็นฐานค่ะ
มีทั้งหมดกี่ฐานนะคะพี่บุภา
เรามีที่นี่10ฐานค่ะที่ว่า
10 ฐาน
นักท่องเที่ยวมาที่นี่นะคะคือที่นี่เป็นจุดแรกคือวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกจุดที่2ไปสวนหนึ่งเพชรสวนที่เขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะฐานที่3ก็เป็นบ้านหมอดินที่เขาปลูกพืชผักสวนครัวปรุงดินให้ดินมันปลูกอะไรก็ขึ้นสวยงาม
ค่ะ
มีไส้เดือนด้วยไหม
ปลูกดีแล้วก็ไปฐานที่4ค่ะถึงจะไปไส้เดือนเป็
โอ
โอ
นไส้เดือ
้
้
นตาหวานค่ะฐานที่5แล้วก็ไปในเรื่องของบ้านดินหอมที่เขาเอาดินหอมอะค่ะมาทำเป็นพานพุ่ม สวยค่ะแล้วก็สวนส้มโอแปลงใหญ่ซึ่งมันเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามพันธุ์ขาวใหญ่
ครับ
นะคะแล้วก็ไปอีกฐานหนึ่งในเรื่องของเลี้ยงชันโรงเลี้ยงผึ้งชันโรงที่น้ำผึ้งชันโรงอะค่ะ
อ๋อ
เขาเลี้ยงกัน
แต่อันนี้สำคัญมากๆเลยฮะที่เรามาที่นี่เพราะว่าอยากให้ที่เนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบให้ทุกคนเนี่ยสามารถปรับปรุงชุมชนของเราได้อย่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาที่นี่ก็คือว่า
ค่ะ ใช่
CIV Creative Industry Village
หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แปลว่าอะไรครับแล้วเขามาช่วยอะไรบ้าง
สร้างสรรค์ค่ะใช่ ตัวนี้ในเรื่องของโครงการในท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนมาบริหารกันเองรวมกลุ่มกันเพื่อบริหารจัดการกันเองคือเขาจะมาช่วยพัฒนาให้เราสามารถให้เรารับนักท่องเที่ยวได้ใครมากี่คนเราก็รับไหวเขาช่วยดึงศักยภาพของชุมชนเราออกมา
ครับ หมายถึงว่าทุกชุมชนอาจมีคำถาม
ตัวนี้ใช่จุดเด่นค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ทราบว่าจะสามารถเชื่อมโยงยังไงจะสามารถที่จะทำยังไงให้สามารถดึงดูดมาได้ทาง CIV สามารถช่วยได้
ใช่ค่ะ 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 ใช่ช่วยได้ค่ะช่วยได้
ครับผมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ ขอไปทัวร์สักสองสามฐานนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ไปกันดีกว่าค่ะ
น้องมิ้งครับคุณผู้ชมครับหลังจากเข้าสวนกันมาแล้วฮะตอนนี้ตั้งใจดูดีๆนะฮะนี่คือสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกนะครับ
คือเวลาเราเก็บมะพร้าวรอบละ45วันอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งถ้ามะพร้าวราคาแพงเราจะขายส่วนหนึ่งเป็นลูกไปส่วนหนึ่งมาเป็นน้ำมันพอเราทำปุ๊บเราก็จะมาทำนี่แบบบอกแบบภูมิปัญญาก่อนนะ
อ๋อ
ค่ะ
คือคนสามารถคือทำแล้วสามารถกลับไปทำที่บ้านเองได้
ดูแล้วสามารถทำเองได้
แค่มีกระต่ายตัวเดียวกระต่ายตัวนี้แค่คูณเหมือน
อ๋อ ใช่ใช่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี
ตัวเนี้ย
อ๋อ
่
ค่ะ
น้องเขาคนรุ่นใหม่น้องเขาไม่น่าจะเคยเห็นสิ่งเหล่า
คนรุ่นใหม่
ใช่งงว่าคือสิ่งนี้คืออะไร
นี้
ใช่ได้เนื้อมะพร้าวมาแล้วก็มีวิธีขั้นตอนคือเรามาขูดมาคั้นเสร็จแล้วแช่ตู้เย็นมาวางไว้น้ำมันจะเกิดอย่างนี้
อ๋อ
พอเราได้น้ำมันมะพร้าวแล้วใช่ไหมคะ
เรามีน้ำมันมะพร้าว
เราก็เอาน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ไปแปรรูปอีกทีนึงไอ้นี้มันคือครึ่งลิตรครึ่งลิตรเนี่ยเราใช้มะพร้าวประมาณ20
ครับ
ถึง 25 ลูกถึงจะได้1 ลิตร2 ขวดนี่
1 ลิตรลิตรละกี่บาทครับ
ลิตรละ600 5ทำแบบภูมิปัญญานะ
ลิตรละ600 บาท ครับผมคุณยาครับ
แบบแต่ถ้าทำเครื่อง1 ลิตรเราใช้มะพร้าวน้อยมาก
ครับผม
ประมาณ15 ลูก10 ลูก
15 ลูกยังไม่พอเหมือนทีวีเล็กขึ้นไปเรื่อยๆน้ำมันมะพร้าวเสร็จเอาไปแปรรูปเป็นอะไรต่อครับ
ใช่ค่ะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวก่อน
โลชั่นบำรุงผิว
โลชั่น
เราเอาตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปใส่ซึ่งส่วนผสมมันก็มีสัดส่วนของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
สาวๆชอบสาวๆชอบ
มันใส่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้พี่ขายอยู่ขวดละ200
สนใจละ สอง
200
200 ใช่มาพัฒนาเป็นยาสระผมครีมนวดผม
ร้อย
ยาสระผมก็ทำได้ด้วย
เนี่ยจะ
นี่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาพัฒนาให้ในเรื่องของหน้าตาให้มันดูดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเดิมๆเห็นไหมคะมันไม่น่าจับอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ของเดิมอย่างนี้ขายได้กี่บาท
ของเดิมไอเนี้ยพี่ขายอยู่250ไอเนี้ย150
คุณผู้ชมลองคิดดูนะฮะพอเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เนี่ยหมายถึงว่าความที่เป็น
ใช่ค่ะ
branding เนี่ยจากแบบเนี้ย100 กว่าบาทคนก็รู้สึกนึงแต่นี่200 กว่าบาทรู้สึกโอเคที่เขามาช่วยคิดเนี่ยเขาคิดให้เสร็จเลยเราต้องบอกอะไรเขาบ้างอะ
100 กว่าบาทค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ 250 เราก็บอก concept เขาไงว่าเราเป็นมะพร้าวนะเขาจะพัฒนาข้างในให้เราด้วยนะทั้งสูตรทั้งข้างในอะไรอย่างเงี้ยให้เราหมดเลยเขาก็เลย
ครับผม
adapt บอกว่าน้ำมันมะพร้าวมันสามารถจะมาปรับปรุงอยู่ในสูตรได้ด้วย
โอ้แล้วมีทุกอย่างเลยมีมาตรฐานอุตสาหกรรมหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีหมด
มีเขียนไว้หมดเลย
มีอะไรบ้างครับอันนี้
ใช่ค่ะเรื่องของมาตรฐานเวลาเราทำสินค้ามาชิ้นนึงเนี่ยอยากรับรองบอกว่าคนใช้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตัวเนี้ยไปยื่นที่อุตสาหกรรมเขาจะดำเนินการให้เราเลย
ครับ สำคัญไหมการมีมาตรฐานกับไม่มี
สำคัญสำคัญค่ะเพราะว่ามันเป็นที่อะไรรับรองสินค้าของเราลูกค้าเชื่อถือ
กลุ่มลูกค้าที่ซื้อของเราจริงๆเลยเนี่ยเป็นใครบ้าง
ใช่ มีทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนแล้วก็รัสเซียมันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชาวต่างชาติทั้งหมดเลยอะค่ะสินค้าเราจะไปวางอยู่ที่นั่นแล้วจะออเดอร์จะมาตลอด
ปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาประมาณกี่คนนะครับ
ถ้าที่นี่คือต่างชาติยังไม่มามีเฉพาะคนไทยที่นี่ค่ะประมาณปีละ
ครับ
2,000 คนเรายังเป็นชุมชนเล็กๆที่คนยังค่อยๆทยอยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะสนับสนุนนะครับคิดได้เยอะคิดได้ไกลคิดได้ครบถ้วนขนาดนี้เพราะว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยชี้นำอะไรเราบ้างครับ
ใช่ พี่ไปเรียนไงพี่ไปเรียนของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเรียนต้อง4
ครับ
เดือนนะพี่เรียนน่ะ4 เดือนเกือบ5
4 เดือน
เดือนเรียนพวกนี้ไม่เสียค่ะฟร
ครับเสียตังค์ไหม ไม่เสียีตังค์ฟรี
แล้วเราเหมือนกับว่าเรามองได้กว้างขึ้นอ่ะจากที่เรามองแคบๆอย่างเงี้ยความคิดเราก็กว้างขึ้นเราได้เครือข่ายได้เพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรวมกันทุกคนมาช่วยกันหมด
อ๋อคุณผู้ชมครับถ้ายังไม่โดนใจของต่างๆเหล่านี้นะฮะชุมชนแห่งนี้ก็ยังมีวิธีที่จะทำให้เราเสียตังค์ได้อีกนะครับ
ทำผ้ามัดย้อมค่ะจากเปลือกมะพร้
เอามา
ว้ายอยู่ตรง
อ่ะ
า
นี้
เกิดไม่สนใจเครื่องสำอางก็ต้องสนใจเสื้อแล้วนะ
ว ใช่ มีเสื้อผ้าเวลามาค่ะเราจะให้นักท่องเที่ยวสมมติเขาอยากทำเองให้เลือกเลยค่ะแบบไหนคุณชอบ
ค่ะ เอ้ย
มีนั้นด้วยมีนั้นด้วยมี
นี่ค่ะ
ไหน
เสื้อด้วย
เรามีแมสด้วยเรามีแมสแล้วก็หมอนอิงแล้ว
อีเมสด้วย หมอน
ครับ
ก็ผ้าพันคอค่ะเรามีผ้าพันคอทำ
นี่แอบเห็นกระเป๋า
เป็น ใช่ค่ะกระเป๋าเราต่อยอดมาจากคือเปลือกมะพร้าวแล้วก็นี่ก้านมะพร้าวจากก้าน
ว้า ว
ครับ
มะพร้าวนะคะที่เขาถักใช่ค่ะ
มะพร้าวหมดเลย น่ารักมากนะ
ใช้ประโยชน์ได้หมดทุกชิ้นส่วนของมะพร้าวที่อยู่ที่สวนเรา
ค่ะใช่ ใช่ค่ะของมะพร้าวแต่ตอนนี้กิจกรรมหลักของสมาชิกกลุ่มอะค่ะเราจะมาทำพวกเสื้อผ้ากันเยอะเพราะว่าออเดอร์เราเริ่มทยอยมากันแล้ว
อ๋อ
หลัง Covid เนี้ยเริ่มดีขึ้นค่ะ
ครับ
อยากทำแล้ว
ดี
ไป ทำให้ด้วยนะ เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างยังไม่ได้ทำค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องถามพี่บุปผาฮะเสน่ห์ของเสื้อมัดย้อมหรือทำไมถึงต้องทำเป็นเสื้อมัดย้อมครับ
เสื้อมัดย้อมจริงๆเสน่ห์ของเขาอะค่ะมันเป็นลายเดียวในโลกถูกไหมคะจะไม่มีใครซ้ำแล้วเหมือนถ้าหนูมาทำอีกรอบนึงก็ไม่เป็นแล้ว
ฮะ ครับ
ก็ไม่เหมือนเดิมละ
อ๋อ
ก็ไม่เหมือนเดิมคือมันเป็นสีธรรมชาติด้วยพวกนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มเราด้วยพวกนี้เราใช้สีของเปลือกมะพร้าวอย่างนี้ค่ะมาต้มแล้วก็ดึงสีออกมาเพื่อเป็นสีน้ำตาล
ครับ อ๋อ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วสามารถที่จะมาทำเองได้ด้วย
มาทำเองได้ด้วยมาเลือกเสื้อที่เราชอบได้ด้วยมีไซส์เรียบร้อย
ครับ น้องมิ้งพร้อมไหมน้องมิ้งทำเลยนะ
พร้อมมากค่ะ
ครับ
เริ่มยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวน้องมิ้งให้พี่วันนะคะ
โอเค
อ๋อ
พี่วันสอน
พี่วันสวัสดีครับนี่พี่วันเป็นผู้ชำนาญเรื่องการมัดย้อม
ให้พี่วัน ผู้ชำนาญ
นี่มีของโชว์ของมิงบ้างเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ
นี่สวยไหมคะ
แล้วก็ต้องมา
ยังไม่เสร็จเลยไปชมเขาแล้วโอ้โห
อันนี้ การม้วนนะคะถ้าเป็นระเบียบแบบนี้ลายออกมาเลยจะสวย
พี่เขาบอกผมไม่เป็นระเบียบว่ะ
แต่ถ้าแบบนี้
มันก็จะสวยอีกอย่างหนึ่ง
แต่ถ้าแบบนี้มันก็สวยอีกแบบนึง
เขาบอกผมไม่เป็นระเบียบว่ะ
มันก็จะสวยอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะอันนี้มัดเสร็จแล้วแล้วต้องมีอะไรบ้างครับในนั้น
อันนั้นมีน้ำต้มสีเปลือกมะพร้าวไหมคะเราเตรียมน้ำไว้
ก็ ต้องต้มไว้กี่วันนะครับ
ต้องต้มต้องตุ๋นไว้อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ ก็จะได้สีของเปลือกมะพร้าวคือขั้นตอนการมัดย้อมเนี่ยมัดลายไม่ยากใครๆก็ทำได้แต่การเอาสีสกัดจากสีจากเปลือกมะพร้าวนี่ยากเพราะว่าสีกว่ามันจะออกมาให้มันเข้มตามที่ว่าให้มันดูดผ้าย้อมผ้าได้เนี่ยใช้ระยะเวลานาน
เออ ครับ นี่ ครับ ครับ อ๋อนี่ถือว่าเป็นเสื้อรักโรค
ใช่ค่ะเสื้อรักโลก
อ๋อทำจากธรรมชาติ
ใส่ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
โอเค
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ปืด ต้มเสร็จแล้ว40นาทีครับแล้วไงต่อครับ
นาที เราก็เอาผ้าไปซักไปล้าง
พี่บุภาบอกว่า ออกมาเนี่ยจะมีลายหรือไม่มีลายอยู่ที่การมัดนะคะ
เดี๋ยวรู้ค่ะ
แกะแบบมันๆ
ฮะ
แต่อันนี้มันออก
เราจะลุ้นตอนที่เราแกะนี่แหละนิดนึงค่ะ
แทนแทน อุ๊ยสวยนะ
มันเป็นลายใน
ทำ
โอ้
ตัวเห็นไหมคะ
เป็นเล่นไป
สวยไหมชอบไหม
โชว์ชอบสวยมากเลยค่ะ
สำคัญที่สุดคือมีตัวเดียวในโลก
นี่
นี่ของผมต่อด้วยความเคารพครับพี่บุภาครับแกะไงครับ
ไหนวินรอ
นี่
หันมาเลยค่ะ
หันค่ะหันค่ะ
อ๋อ
มันเป็นลายน้อยๆดูที่
เป็นลายน้อยๆครับอันนี้
ได้ดูที่แขนนี่คะที่มัดเห็นไหม เห็นที่แขนไหม
พี่บุภามัดนะฮะอันอื่นผมมัดเอง ถ้าขอแนะนำเพื่อนๆที่มาก็ขอให้ซื้อดีกว่า เป็นไงบ้างน้องมิ้งสนุกไหมวันนี้ได้มาชิมมะพร้าวได้มาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้ได้เห็นของต่างๆได้เห็นการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจของที่นี่ครับ
นี่ไง สนุกไหมคะ เอาเป็นอีกทีนี่จะได้เห็น
สนุกมากเลยค่ะ อย่างแรกคือมิงจะเอาเสื้อเนี่ยกลับไปอวดที่บ้านก่อนเลยว่านี่เราทำมากับมือนะ แล้วก็ต้องบอกว่าการมาที่เนี่ยค่ะมิงรู้สึกว่ามิงเซอร์ไพรส์กับการมาใกล้ๆกรุงเทพคือเข้ามาเนี่ยบรรยากาศในสวนทุกอย่างร่มรื่นมาก ปั่นจักรยานก็คือแทบจะไม่รู้สึกถึงแดดหรืออะไรเลยเพราะว่าเวลาเราอยู่ในต้นไม้มันเย็นเนาะแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยคือจริงๆอยากให้ทุกคนมาที่นี่กันนะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าแนะนำเลยแหละ
แล้วเรียนถามพี่บุภาฮะมีความรู้สึกยังไงฮะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสามารถทำให้คนอยู่บ้านสร้างรายได้ให้ชุมชนของเราเนี่ยครับ
ตอนแรกที่กลับมาเราคิดก่อนว่าทำยังไงให้ชุมชนเห็นด้วยกับเราเราทำผลิตภัณฑ์โน่นนี่เราทำขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเหมือนว่าขายได้อย่างเงี้ยเราเริ่มว่าเอ้ยเราทำอย่างนี้ขายได้นะเห็นด้วยไหมมาเข้ากลุ่มกับเราไหมเป็นเครือข่ายกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องออกไปขายของข้างนอกเลยทุกคนเห็นด้วยคือเราทุกคนมาช่วยกันเราเข้มแข็ง
ครับ ความแตกต่างกันระหว่างทำงานในเมืองกลับมาทำงานทำธุรกิจเนี่ยที่บ้านเกิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ตอนเราทำเราเรียนจบมาเราทำงานหนูไฟแรงมากทำงานได้เงินเดือนอุ้ยสบายเราคิดโอ้ยกลับมาอยู่บ้านมาทำสวนเนี้ยโอ้ยเราจะเอารายได้ที่ไหนพอวันหนึ่งเรากลับมาอุ้ยมะพร้าวหลังบ้านเราอ่ะมันสร้างมูลค่าได้มากมายอยู่ที่ว่าความคิดของเราซึ่งความคิดมาจากไหนจากที่เราค้นคว้าหาความรู้มาเพิ่มเติมเพื่อมาพัฒนาต่อยอด
สุดท้ายครับอยากจะให้กำลังใจฮะทุกชุมชนในฐานะที่พี่บุภาเองเป็นชุมชนต้นแบบของที่แห่งนี้ฮะ
ค่ะ คือทุกชุมชนนะคะสามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณดูในพื้นถิ่นของคุณว่าของคุณปลูกอะไรทำอะไรที่มันสามารถเลี้ยงชีพของคุณได้โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปหาจากที่อื่นต้นทุนของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแรกๆเราเรียนรู้ก่อนว่าในชุมชนเรามีอันนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเรื่องของการแปรรูปหรือว่าอะไร ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรสวนนอก และได้ลองทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวกันไปแล้ว พี่ก้องและน้องมิ้งก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ ย่านรามอินทราซอย 21 เพื่อมาพบกับอีกหนึ่งสินค้าที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน อย่างข้าวเหนียวหมูทอด ตอบโจทย์ความเร่งรีบด้วยการขายแบบ Drive Thru สร้างรายได้เดือนละ 500,000 บาท
น้องๆหมูทอดชุ่มซอสที่หนึ่งครับ
มาแล้วค่ะ คุณก้อง
โอ้น่าคุ้นๆนะครับเนี่ยน้อง
ไม่คุณได้ยังไงล่ะคะ มิงเอง
<laughs>
เชิญลงมาเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> มาคุยกันตรงนี้ดีกว่า
มีหน้าถึงบอกว่าแม่ค้าที่ไหนนะฮะสวยขนาดนี้ตอนนี้ครับผมและน้องมิงนะครับอยู่ที่ร้านเหนียวหมูไดทูครับรามอินทราซอยที่ 21 มาพบกับข้าวเหนียวหมูทอด
นี่
นี่ซึ่งเป็นอาหารที่คุ้นหน้าคุ้นตาฮะสำหรับคนกรุงเทพทุกคนคนไทยทุกคนฮะแต่ที่นี่มีวิธีการขายที่แตกต่างไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะเขายกระดับข้าวเหนียวหมูทอดนะให้เป็นฟาสต์ฟู้ดนะพี่ก้องเทียบเท่าแบบต่างประเทศเลยนะพี่รู้ไหมว่าสร้างรายได้เท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่ครับ
500,000ต่อเดือนเลยนะพี่
อย่ารอช้าครับไปยืมเงินเท่ากันดีกว่าครับ
<laughs> ไปคุยกับเจ้าของเขากันดีกว่าค่ะ
เอาไปคุยไปคุยไปคุย คุณเติ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับเจ้าของเหนียวหมูไดทูที่เราจะมาคุยด้วยกันในวันนี้นะครับ
กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยค่ะ
ฮะไอ้ไดทูเนี่ยไอเดียนี้มาจากไหนครับ
ค่ะ จริงๆ ตอนแรกเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
คือตัวไดทูเนี่ยตอนแรกร้านเราอยู่ที่รามอินทราซอย5ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยรามอินทราเนี่ยรถจะติดเต็มเต็มแบบเข้าไปข้างในเป็นกิโลกิโลอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะไม่มีคนมาซื้อหน้าร้านเราเลยไงเราเลยคิดวิธีการแก้ปัญหายอดหน้าร้านของเรา
ครับ ครับ
โดยการที่เราให้พนักงานของเราไปตั้งจุดก่อนแรกๆ เพื่อแบบให้เขาเหมือนกับลูกค้าเรียนรู้ว่ามีตรงนี้นะทีนี้พอเขาเลื่อนมาตรงจุดหน้าร้านปุ๊บเขาก็เปิดกระจกมาสั่งกี่ชุดกี่ชุดแล้วเขาก็ไปเราก็เห็นว่ามันขายได้
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยด้านในรถเนี่ยค่ะจริงๆทุกคนนะเขาหิวแหละ แต่ว่าเขาห่วงกับการที่เขาจะออกจากซอยเขาเลยไม่ลงมา
ครับ ครับ
เป็นวิธีแก้ปัญหาที่เจ๋งนะคะ
ครับทำธุรกิจหมูทอดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ปีนี้ของเหนียวหมูไดรฟ์ทรูเป็นปีที่6นะคะ
พอจะบอกเป็นกำลังใจพวกเราได้ไหมฮะยอดขายเดือนละเท่าไหร่ครับ
ร้านนี้ร้านเดียวเฉลี่ยอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ
500,000 บาทต่อ
ค่ะแต่ก็
500,000
เดือน
จะบางเดือนก็จะบวกขึ้นไปแล้วแ
สาขาเดียว
ครับผม
ต่ว่ามีทัวร์มีสัมมนา มีงานวิ่งอะไรมากมายแค่ไหนนะคะ
อย่างนี้ลูกค้าหลักๆของเราเลยคือใครคะ
ตัวของเหนียวหมูไดทูเราจัดแบ่งกลุ่มลูกค้าตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าอยู่แล้ว เราจะมีกลุ่มที่เป็นหน้าร้านก็จะเป็นแพ็กเกจแบบที่เห็นนะคะ เป็นถุงกระดาษแล้วด้านในเป็นถ้วย ลูกค้าสามารถที่จะซื้อเข้าไปในรถเนี่ยเวลาทาน แล้วถ้าเกิดรถมันต้องเลื่อนไปอ่ะสามารถนำถ้วยไปใส่ในช่องแบบใส่แก้วได้ ไม่เลอะไม่หล่น
อ๋อ
อันนี้เป็นกลุ่มหน้าร้านก่อนนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่ม
ครับ
catering อาหารกล่อง
อันนี้
ใช่ ซึ่งกลุ่ม catering อาหารกล่องอะค่ะ กลุ่มลูกค้าเราจะเป็นหน่วยงานราชการ บริษัทเอกชนนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มสัมมนา แล้วจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เราจัดเอาไว้ให้สำหรับกลุ่มทำบุญโรงทาน ที่ต้องการสินค้าเยอะๆ แต่ว่าราคาต่อหน่วยลดลง แพ็กเกจอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีอีกแพ็คหนึ่งที่เป็นแพ็คสุญญากาศสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลจากเรา และที่เหลือเนี่ยจะเป็นกลุ่มของโอกาสต่างๆ เช่น มีเซตปาร์ตี้ที่สำหรับช่วงปีใหม่
ครับ
นะคะ แล้วก็มีเป็นกลุ่มของเค้กเหนียวหมูที่เอาไว้สำหรับกลุ่มวันเกิดจัดงาน คือทุกอย่างที่เราคิดเราจะมาจากไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่ใช้ชีวิตในปัจจุบัน แล้วอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะ กลุ่ม Delivery ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มีตัวของ Line Man ยังไม่มี Get มี Grab เรายังมี Delivery อยู่โดยใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง พอ Covid มาเนาะกลุ่มอาหารกล่องของเราอ่ะก็หายไป กลุ่มที่มาทดแทนใหม่คือกลุ่มที่เป็น Delivery
ไม่ทราบว่าในเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะส่วนไหนคือไซส์เป็นยังไงบ้างครับ
เอาเป็นขออย่างนี้นะคะ ก่อนหน้า Covid
ครับ
สัดส่วนของอาหารกล่องของเราจะประมาณ 60-70% แต่ปัจจุบันพอมี Covid มาตอนนี้เลยสูสีกันระหว่างตัวของ Delivery และหน้าร้าน Delivery ก็จะยังอยู่ที่ประมาณ 60 แล้วก็หน้าร้านอยู่ที่ 40
มิ้งสงสัยจังเลยค่ะทำไมตอนแรกพี่ถึงเริ่มทำเป็นข้าวเหนียวหมู
ตัวของเหนียวหมูไดทูเกิดมาจากโซเชียลนะคะออนไลน์ แต่สิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้คือลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่ได้ทานไปแล้วนะคะ ชอบใจบอกต่อจนทำให้เราเติบโตมาเป็นทุกวันนี้ และที่สำคัญคือพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเราในตอนที่เราทำธุรกิจ คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเราได้เรียนรู้คำว่า BMC หรือ Business Model เป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเดินเนี่ยพื้นฐานเลยจริงๆ อาชีพมาจากโปรแกรมเมอร์เฮ้ยพอเราไม่เข้าใจเราก็เลยต้องหาความรู้ว่ามันคืออะไร เราก็เลยมาเริ่มต้นกับโครงการสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการใหม่นะคะ หรือว่า NEC ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ต่อมาด้วยตัวของ New Age Innopreneur ก็คือจะเป็นตัวของผู้ประกอบการนะคะ เชิงสร้างสรรค์นวัตกรรม คือเป็นการเอาตัวของเทคโนโลยีค่ะเข้ามาใช้ร่วมในธุรกิจของเราซึ่งตัวเหนียวหมูเนี่ยก็จะเอามาทำเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะคะ
ครับ
ที่ใช้ในธุรกิจก็คือเรื่องของตัวหม้อทอดที่เป็นทอดของตัวเราเอง ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ จะเอามาตอบโจทย์ในโมเดลของแฟรนไชส์เรา แล้วก่อนจบอะค่ะ เราก็จะมีเรื่องของการ present แผนธุรกิจของเรา เราได้ขึ้นเวทีไป pitching มี investor ต่างๆ มานั่งฟังเรานะคะ
ครับ
เราก็จะได้รู้ว่าศักยภาพของเราในการที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยมีแค่ไหน
แต่หมูร้านนี้แปลกๆนะหน้าเหมือนข้าวเหนียวเลย
<laughs> มันคือข้าวเหนียวค่ะ
เอาละฮะอ๋อความอร่อยของหมูที่นี่คืออะไรครับ
ใช่ค่ะมันคือ อันดับแรกนะคะก็คือวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ก่อนเลย วัตถุดิบเนี่ยเราจะใช้ตัวของเนื้อหมูคุณภาพดีนะคะ และทีนี้เราจะนำไปผ่านกระบวนการหมัก ซึ่งจะมีเครื่องปรุง1ชุด หลังจากที่เราได้มาขั้นตอนการทอดนะคะ เราก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิ และเราก็จะมีเรื่องของซอสทอดอีกหนึ่งตัว ดังนั้นเนี่ยรสชาติที่พอลูกค้าหรือว่าใครได้ทานนะคะคำแรกเนี่ยจะได้รสชาติของตัวของซอสทอดก่อนพอหลังจากที่เราเริ่มเคี้ยวนะคะ ก็จะเป็นรสชาติของเครื่องปรุงที่อยู่ในหมูหมัก มันก็จะเริ่มทำงานเพื่อให้เข้ากันพอดี
พูดขนาดนี้แล้วต้องขอชิมสักหน่อยได้ไหมครับ
มา ขอด้วยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อ
ลองนะคะ
ค่ะ
อืมอร่อย อร่อยจริงไม่โกหก มีความเค็ม มีความหวาน แล้วก็นุ่ม แล้วก็มีซอสด้วย
เดี๋ยวจะสอนน้อง
มา
ได้
มิ้งทำอะไรครับ
จะสอนค่ะวันนี้เราจะมาทำหน้าที่เรียกว่าเค้กเหนียวหมูดูโอนะคะวันนี้เราจะให้คุณมิ้งทำ2แบบเลย อันนี้ค่ะ
สวยงาม หนูมีสีขาวหมูชั้นหนึ่งชมพูหน้าสองหน้าดูโอ
เรียบร้อย
นอกจากแบบนี้แล้วไม่ทราบว่ามีแพ็กเกจไหนอะไรแนะนำอีกบ้างครับ
เขาเรียกว่า party set มันมาตอนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้กับกลุ่มที่ปาร์ตี้ที่แบบว่าปีใหม่เขาต้องกินเลี้ยงกันนะคะ
นี่ของดีนอกจากหมูแล้วมีน้ำจิ้มด้วย
อันนี้เราเป็นแจ่วบองปลาร้านะคะ
ครับ
สามอันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นเมนูขายดีของทางร้านค่ะ
ครับ
ก็คืออันดับแรกของเรานะคะตัวนี้เลยหมูทอดนุ่มชุ่มซอสนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ทอดหรรษาตัวนี้จะเป็นสามชั้นหรรษาค่ะ
ครับในฐานะที่เราแบบเป็นผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่และเห็นธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตจากการเรียนรู้จากการไม่หยุดยั้งของเราเนี่ยเรารู้สึกยังไงเราภูมิใจกับมันขนาดไหนครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยจนถึงวันนี้นะคะเราก็ต้องบอกคำนึงว่าเราภูมิใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหนียวหมูเมื่อ4ปีแรกอะค่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาเป็นธุรกิจอะไรเลยมันเป็นแค่ร้านหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดธรรมดาร้านหนึ่งทีนี้หลังจากที่เราได้ไปผ่านโครงการผ่านหลักสูตรนะคะเราจึงนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาใส่ในรายละเอียดต่างๆของสินค้าเราอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบสินค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นกระบวนการคิดรวมไปถึงเรื่องของบัญชีด้วยนะซึ่งมันสำคัญมากสำหรับผู้ประกอบการยุคนี้ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้คำว่าในทุกกล่องทุกถุงที่ลูกค้าเรานะคะได้รับจากเหนียวหมูไดทูไปขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่าตรงนั้นเป็นความตั้งใจที่เราคิดนะคะรายละเอียดทุกอย่างที่จะสามารถทำได้มาให้คุณที่เป็นลูกค้าของเรานะคะ
ผมเชื่อว่าเหนียวหมูไดทรูคงไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนจะต้องเติบโตไปข้างหน้าอย่างแน่นอนครับแต่สุดท้ายครับขอกำลังใจฮะไปยังเพื่อนๆฮะที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ฮะ
ขอให้อดทนแล้วก็ขอให้พยายามแล้วก็ขอให้เรายังต้องสู้ไปด้วยกันในช่วงนี้นะคะด้วยอาวุธของเราค่ะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวสุดท้ายความสำคัญจริงๆอยู่ที่หลังจากที่เรียนรู้และปรับตัวแล้วนะคะเราต้องลงมือทำมันค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวมันจะกลายเป็นศูนย์นะคะเหมือนที่ตอนนี้เริ่มเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวมาในทุก step จนทำให้เหนียวหมูไดทู มาได้ในทุกวันนี้ค่ะ
เพราะความต้องการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ทุกคนมีรายได้หล่อเลี้ยงครอบครัวแบบไม่ต้องไปไกลบ้าน จึงกลายเป็นที่มาของการต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์จากของดีในท้องถิ่นผลักดันให้พื้นที่ของชุมชนเกษตรสวนนอก กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน และนำเมนูที่ทุกคนคุ้นเคย อย่างข้าวเหนียวหมูทอด มาพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาความเร่งรีบ จนกลายเป็นเหนียวหมูไดรฟ์ทรูที่โด่งดังสร้างความภาคภูมิใจไปทั่วโลก เราหวังว่าอายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิดในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จุดประกายความฝัน ให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จ และส่งต่อแนวทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้แก่พี่น้องชาวไทยด้วยกัน ผลักดันให้ทุกคนลุกขึ้นมา ลงมือพัฒนาสินค้าของตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ